ซื้อ Kiehl's กลางปีช้อปปิ้งออนไลน์สองชิ้นได้ของแถมกี่ชิ้น ดีลดีมาก สุดปัง Hi สวัสดีค่ะ พบกับ Tiffie Kamikumigo อีกแล้วนะคะ กลับมาด้วยคอนเทนต์สุดปังกลางปี สองพันยี่สิบสอง วันนี้นะคะเราก็ได้ของที่น่าสนใจอยากจะเอามารีวิวกันของแบรนด์นั้นก็คือแบรนด์ Kiehl's นั่นเอง นี่ โดยครั้งนี้นะคะเราช้อปปิ้งไปกับ Central Online ค่ะ อีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ Shopping Online ของ Central Online เนี่ยก็ดี เพราะว่ามันก็จะมีโปรเรื่องของบัตรเครดิตด้วยเนาะที่สามารถที่จะไปใช้เพิ่มได้หรือว่าเป็นตัว The One ก็จะได้แต้มทบแต้ม แต้มก็เอาไปลดได้ แล้วก็ได้แต้มเพิ่มมาสะสมต่อได้ ก็คือแบบลดไปลดมาลดไปลดมาแบบ Infinity เพื่อนๆอย่าลืมเช็คให้ดีนะคะ ก็คือ หนึ่ง ก็คือถ้าคนที่มีบัตรเครดิต Central มันอาจจะมีการ top up ได้อีกเนาะอย่างของเราอะถ้าซื้อ ห้าพัน คือเราไม่ใครจะไปจำโปรทุกอย่างได้ใช่ปะคือซื้อ ห้าพัน แล้วก็เพิ่งมารู้ตอนจ่ายเงินอะ เพราะมันลดอีก ห้าร้อย ห้าร้อย เยอะนะทุกคน ถ้าเกิดซื้ออีก ห้าพัน เนี้ยลดอีก ห้าร้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่ใช่ สิบเปอร์เซ็นต์ ปกตินะ คือมัน top up อีกอะเดิมทีคือมันก็ลด ห้าร้อย อะไรของมันอยู่แล้วใช่ปะแถมอีกใช่ปะแล้วมันก็ลดอีก ห้าร้อย ทุกคนคือแบบมันถูกแบบถูกมากถูกกว่าคิงคือถูกแบบถูกเวอร์ถูกไปแล้วอะคุ้มเนาะเป็นดีลที่ดี แล้วก็ครั้งที่แล้วเราซื้อกับ Lazada ของแถมก็เยอะคือ Kiehl's อะเหมือนนางก็จะแถมเยอะในทุกๆแพลตฟอร์มของนางอยู่แล้วเนาะต้องค่อยๆเปรียบเทียบแล้วก็เช็คกันดีๆนะคะ คนแรกค่ะก็คือก็คือเป็นใครไม่ได้จริง ถ้าน้อง Kiehl's เนี่ยก็คือหนึ่งในใจคุณหนึ่งในใจคุณก็คือ Clear Corrective Dark Spot Solution อันนี้คือขาดไม่ได้ ใช้แบบเพลินๆเพลินๆเพลินๆปุ๊บ รอยสิวอ้าวหายอะไรอย่างนี้ แต่งหน้าแต่งหน้าแปะคอนซีลเลอร์เอาวันถัดมาอ้าวคอนซีลเลอร์ไม่ต้องใช้ก็คือแบบทาไปเพลินๆนะคะ แล้วก็รอยแผลเป็นก็หายได้ดีมากจนแบบหยุดใช้ไม่ได้เลย Spot นะคะ Clear Corrective ส่วนตัวที่สองคือน้องวิตามินซี สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จาก Kiehl's นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ช่วยเรื่อง Fine Lines นะคะ แล้วก็ Reduce พวกแบบว่าริ้วรอยต่างๆ ซึ่งจริงๆแล้วว่าเอฟเฟกต์จากน้องคนนี้คือมันใช้แล้วส่วนตัวนะเรามองว่าไม่ใช่แค่ Fine Line นะ เราว่ามันช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสได้ดีมากๆนะคะ ซึ่งถ้าใช้สองคนนี้คู่กัน สุดปัง
ปังปังปังปีค่ะ
ก็คือสองตัวนี้นะเราได้มาด้วยราคาประมาณ ห้าพันสองร้อย เนอะซึ่งเราใช้ส่วนลดของ The One Card ไปนิดนึงคือ สองร้อย บาทเนอะ roughly เราก็เลยเสียมาที่ ห้าพัน ใครสั่งอะไรให้เรานะโอ้ยใครสั่งอะไรนะ ของแถมนี่ค่ะน้องคนนี้ใหญ่สุดนะคะ ของแถมไซส์จริง ห้าสิบมิลลิลิตร ตัว Hydro Plumping ประมาณ สามพันนะทุกคน อ้าว ชิ้นที่สองหัวนี่ก็คือน่ารักเวอร์นะคะ ก็คือเป็นตัว Dark Spot นะคะ Dark Spot เนี่ยคืออย่างละ สิบห้ามิลลิลิตร สองอัน สามสิบมิลลิลิตร เท่ากับไซส์จริงหนึ่งอันแล้วอะ สามสิบมิลลิลิตร อะทุกคน อ้าว ชิ้นที่สี่ค่ะ เป็นน้อง Calendula นะคะ Water Gel ใช่ไหม อ่า มันเขียน water cream นะ แต่มันเป็น feeling gel อ่ะ ชิ้นที่สี่ค่ะ ชิ้นที่ห้าก็คือน้องวิตามินซีนะคะ ชิ้นละ ห้ามิลลิลิตร ค่ะ ก็เท่ากับ สิบมิลลิลิตร นะคะ อ่ะ ชิ้นที่เจ็ดค่ะ ก็คือเป็น ยู วี protection อันจิ๋วๆ ก็คือไปต่างจังหวัดก็พกไปนะคะ ชิ้นที่แปดก็คือเป็น Vital นะคะ Vital Skin Strengthen Super Serum สี่มิลลิลิตร ค่ะ ชิ้นที่เก้าก็แบบกรุบกริบพอนะคะ ก็คือเป็นอ่าน้อง Dark Spot อันเล็กๆ ซองเล็กๆ หนึ่งจุดห้ามิลลิลิตร แล้วก็น้องโทนเนอร์ สามมิลลิลิตร นะคะ ไว้ใช้แบบเบาๆ อ่ะ ชิ้นที่เก้า ชิ้นที่สิบ สุดท้ายแล้วค่ะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะคะ ก็คือน้องกระเป๋าค่ะ สิบเอ็ด นะคะ ก็คือใช้ดี Traveling Set ได้ใช้แน่ค่ะ เดินทางต่างจังหวัด อ่ะ สิบสอง ค่ะ น้องกระเป๋าคนนี้ ใส่เครื่องสำอางกรุบกรุบนะคะ สิบสาม ค่ะ ก็คือน้องสติกเกอร์ค่ะ สรุปนะคะทุกคน ซื้อสองชิ้นได้ไปเลยอีก สิบสาม ชิ้นรวมเป็น สิบห้า ชิ้น ของแถมมีไซส์จริงด้วยนะ สุดยอด โอเค วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะทุกคน ขอให้มีความสุขไปกับการช้อปปิ้งค่ะ ก็ happy กลางปีนะคะ Happy Half Year ค่ะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย